9โมงเช้า35 นาทีนะคะ ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะพักฟังเพลงนะคะ เข้ามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีวันนี้ 14 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ คุณชานุพงศ์พจนไกรพร้อมนะคะ เราจะเข้ามาติดตามฟังรายงานพยากรณ์อากาศเช้านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
ข่าวพยากรณ์อากาศสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ คุณชานุพงศ์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสุภวดีและก็ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคมครับ
ค่ะ เป็นไงคะ jingle ตัวใหม่เสียงเป็นยังไงบ้างคะ
ครับให้เดาน่าจะเป็นเสียง AI ไหมครับ
ค่ะ เก่งมาก
อ๋อ
ฟังออกเหรอคะคุณชานุพงศ์
ครับ ใช่ครับมันจะเสียงเพราะๆหน่อยครับ
เสียงเพราะเหรอคะนี่อันนี้คือแสดงว่าดิฉันเลือกถูกคนใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
โอเคโอเคผ่านไหมคะให้สักกี่คะแนนคะเต็ม10
10ก็ได้10อะครับ
จริงเหรอ
แต่ถ้าเกิดให้ดีหน่อยจะมีแบบดนตรีคลอคลอหน่อยก็ดีครับ
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยว
อันนี้เป็นเสียงพูดเพียวๆใช่ไหมเมื่อกี้ผมฟังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
มี sound นิดหน่อยค่ะมี sound นิดหน่อยค่ะคุณชานุพงศ์คะ
อ๋อผมน่าจะเปิดเสียงไม่ได้ดังมากครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวไว้
ก็โอเคครับ
ฟัง jingle เอาด้วยนะคะโอเควันนี้คุณชนุพงศ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะกำลังรายงานข่าวพยากรณ์อากาศนะคะเราเริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ได้ครับได้ ครับสำหรับภาพแรกนะครับเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นที่เวลา 1 นาฬิกาของวันนี้นะครับ ก็เห็นนะครับเป็นตัวร่องมรสุมนะครับมีการพาดผ่านอยู่ทางด้าน ภาคเหนือนะครับก็ทำให้ลักษณะในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือครับยังคงมีฝนตกหนักได้หลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ที่ทางด้านใกล้ๆเราเข้ามานะครับก็จะเห็นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่ทางด้านประเทศลาวนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งก็คืออยู่ทางด้าน ชายฝั่งประเทศจีนนะครับแล้วก็มีพายุหมุนเขตร้อนด้วยนะครับก็เป็นพายุ โซนร้อนกำลังแรงนะครับชื่อว่าโพดุลนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นระดับไต้ฝุ่นนะครับก็มีการที่จะขึ้นฝั่งไปแล้วนะครับจากทางด้านชายฝั่งตอนออกของประเทศจีนนะครับ ยังไงใครที่เดินทางไป
อือฮึ
ใกล้ๆกับประเทศจีนนะครับทางด้านซีกฝั่งตะวันออกนะครับก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับพายุหมุนเขตร้อนนะครับที่มีการเคลื่อนขึ้นฝั่งไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนภาคใต้บ้านเรานะครับก็ได้รับอิทธิพลมาจากตัวลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่มีกำลัง แรงขึ้นมานะครับจากช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ฝนก็ดูเหมือนว่าเพิ่มขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับแต่ในช่วงวันนี้เนี่ยกลุ่มฝนก็จะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซนพื้นที่
อือฮึ
ภาคใต้ตอนบนนะครับฝนก็จะไล่จากล่างขึ้นบนไปนะครับถ้าเกิดเป็นในช่วงหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ค่ะ คุณเสือเย็น สวัสดีคุณเสือเย็นค่ะ หายไปนานนะคะ คุณธนพร สวัสดีในแพลตฟอร์มเดิมด้วย สวัสดี morning ค่ะ เราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับสำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้กลุ่มเมฆใน พื้นที่ภาคใต้นะครับจะมีเมฆปกคลุมค่อนข้างอย่างมากก็คือทางด้านภาคใต้ตอนบนนะครับเราเห็นเป็นลักษณะของตัว สีเขียวอ่อนๆสีเหลืองก็คือเป็นลักษณะของตัวเมฆฝนนะครับที่มีการปกคลุมอยู่ทางด้านหน้าชายฝั่ง ทะเลอันดามันตอนบนนะครับมีโอกาสจะเข้ามาปกคลุมในพื้นที่จังหวัด ชุมพรได้นะครับแล้วก็บางส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ ส่วนตอนล่างเนี่ยจากช่วงเช้าถือว่ากลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะเปิดมากกว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับแสงแดดก็เริ่มจะมีมากขึ้นนะครับในช่วงวันนี้สำหรับในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างแต่จังหวัดสงขลาลงมานะครับ
รวมถึงสงขลาด้วยที่แดดจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ อากาศจะดีขึ้น
ใช่ครับอากาศก็เริ่มที่จะแจ่มใสมากขึ้นนะครับในโซนจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสแต่ถ้าเกิดเป็น
ค่ะ
พัทลุงนครศรีธรรมราชเนี่ยคงมีเมฆค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในช่วงเช้านะครับ
อือฮึ อืม ค่ะ ต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์ชุมพรนะครับก็เห็นเป็นกลุ่มฝนนะครับที่มีการ ปกคลุมนะครับอยู่ทางด้านชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนนะครับก็มีโอกาสจะเคลื่อนตัวเข้ามา ปกคลุมแล้วนะครับในพื้นที่จังหวัดระนองนะครับบางส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเข้ามาในถึงจนถึงพื้นที่จังหวัดชุมพรได้นะครับในช่วงสายๆของวันนี้นะครับก็ทำให้ในโซน พื้นที่ภาคใต้ตอนบนในวันนี้กลุ่มฝนก็เริ่มจะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
คุณอวยชัย สวัสดีคุณอวยชัยค่ะ คุณจรนราธิวาสสวัสดี morning ค่ะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ คุณอวยชัยแล้วก็คุณจรนะคะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของสทิงพระค่ะ ใช่ไหมคะ
สำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ
คุณ
ช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็น
แป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณชานุพงศ์ค่ะ ดูเหมือนว่าในแพลตฟอร์มมันยังไม่แพลตฟอร์มเดิม โอเค ชุมพรไปแล้วต่อที่สทิงพระสงขลาโอเคมาแล้วค่ะ
ครับสำหรับผลการตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับก็เห็นกลุ่มฝน ทยอยเคลื่อนตัวเข้ามานะครับก็มีกลุ่มก้อนทางด้านจังหวัดสตูลนะครับจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็ดูเหมือนว่าจะสลายตัวไปแล้วนะครับก็มีกลุ่มก้อนหนึ่งที่อยู่ ขึ้นมาหน่อยในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับมีโอกาสจะเข้ามาในถึง ทางด้านจังหวัดพัทลุงได้นะครับในช่วงสายๆของวันนี้นะครับส่วน จังหวัดปัตตานีนะครับยะลานราธิวาสเนี่ยกลุ่มฝนในช่วงเช้ายังไม่มีปรากฏให้เห็นนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ แล้วช่วงบ่ายจะเจอไหมเดี๋ยวรอฟังข้อมูลเลยนะคะสำหรับภาพถัดไปเป็นพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับ ก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็ยังมีโอกาสเจอกับ ฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับ
คุณชนุพงศ์
ถ้าเราและดูเป็นการกระจายตัวครับ
คะ ภาพสไลด์ยังไม่ไปอะค่ะ
ครับผม
ภาพสไลด์ภาคใต้ฝั่งตะวันออกในแพลตฟอร์มเดิมยังไม่ไปค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
ครับเปลี่ยนแล้วครับเดี๋ยวรอสักครู่อินเทอร์เน็ตน่าจะช้าครับ
อ๋อโอเคแป๊บหนึ่งนะคะคนฟังคะ สอบถามข้อมูลขณะที่กำลังชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้ได้เลยนะคะขณะนี้คุณชานุพงศ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะกำลังรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกโอเคมาแล้วเรียบร้อยค่ะคุณชานุพงศ์คะ
ครับแต่ก็สำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะครับก็ยังคงมีฝนได้หลายพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับถ้าเรามาดูเป็นรายจังหวัดนะครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยฝนยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาและก็ยะลาเนี่ยจะมีฝนกระจายตัวอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่นะครับและมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักได้เป็นบางแห่งด้วยนะครับส่วนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและก็นราธิวาสเนี่ยกลุ่มฝนดูเหมือนว่าจะลดน้อยลงมานะครับอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ40ของพื้นที่นะครับส่วนสำหรับคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัดสงขลาวันนี้นะครับหากฝั่งออกไปคลื่นยังสูงได้
60
1-2 เมตรนะครับถ้ามี ฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมจะสูงได้มากกว่า2เมตรนะครับและที่มีคุณ อวยชัยนะครับถามเข้ามานะครับในพื้นที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีฝนไหมก็ยังคงมีฝนเยอะอยู่นะครับในช่วง
ถามเข้ามา ค่ะ สุราษฎร์ธานี
ตลอดทั้งวันนี้นะครับส่วนที่คุณจรถามเข้ามานะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับในช่วงวันนี้ช่วงเช้ากลุ่มฝนยัง
นราธิวาส ค่ะ
ไม่มีนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับช่วงบ่ายก็จะมีกลุ่มฝนเข้ามาบ้างนะครับแต่เป็นฝนที่ตกไม่หนักแล้วนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะครับ
คุณเสือเย็นจะไม่สอบถามอะไรเพิ่มเติมจากคุณชนุพงศ์เหรอคะถ้ายังชมอยู่อยากจะสอบถามพื้นที่ที่อยู่ก็ส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันนี้นะครับเกณฑ์กระจายฝนนะครับยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ60ของพื้นที่นะครับแล้วยังมีโอกาสเจอกับฝนตกหนักเป็นบางแห่งได้นะครับแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มฝน ในวันนี้เนี่ยจะลดน้อยลงกว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับอำเภอที่เจอกับกลุ่มฝนได้ก็คือในพื้นที่โซนอำเภอสทิงพระนะครับสิงหนครนะครับแล้วก็ในพื้นที่ อำเภอรัตภูมิหาดใหญ่ของไอโขงสะเดาก็มีกลุ่มฝนเข้ามาในช่วงเช้าไปแล้วนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึง อำเภอนาทวีสะบ้าย้อยนะครับแล้วก็พื้นที่ ถัดมาข้างในหน่อยคือในควนเนียงบางกล่ำแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอกับกลุ่มฝนได้นะครับในช่วง บ่ายของวันนี้นะครับซึ่งมีแนวโน้มที่ฝนยังเข้ามาได้อยู่นะครับส่วนสำหรับคลื่นลมนะครับหน้าชายฝั่งจังหวัด สงขลาวันนี้นะครับคลื่นลมยังคงอยู่ในเกณฑ์ 1-2 เมตรถ้าหากฝั่งออกไปนะครับส่วนถ้ามี ฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับอุณหภูมิ สูงสุดเฉลี่ยนะครับก็อยู่ที่ 34 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ
ก็ไม่ได้ถึงกับร้อนมากใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคุณ
ใช่ครับก็เพราะว่ายังคง
มีฝนมันลง
มีเมฆค่อนข้างเยอะนะครับแล้วฝนเพิ่งตกมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้อุณหภูมิที่จะ สะสมในก่อนหน้านี้ยังแทบจะไม่มีนะครับอุณหภูมิก็เลยไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับก็ถือว่ายังอากาศเย็นๆสบายๆอยู่ไม่ร้อนมากนักนะครับ
อืม โอเคต้องให้ดิฉันถามนะคุณเสือเย็นนะนครศรีธรรมราชอำเภออะไรคะอำเภอเมืองหรือเปล่าคะฝนตกหนักไหม60%ของพื้นที่จังหวัดนครใช่ไหมคะคุณชนุพงศ์
ใช่ครับในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับยังคงมีโอกาสเจอกับฝนได้ร้อยละ 60% ของพื้นที่นะครับถ้าฝนตกหนักเนี่ยก็อยู่แถบทางด้าน
ค่ะ
ซีกฝั่งตะวันตกนะครับส่วนจะติดกับทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีแถวอำเภอนพิตำฉวางถ้ำพนาลาทุ่งใหญ่ทุ่งสงนะครับจะมีโอกาสเจอกับกลุ่มฝนฟ้าคะนองได้นะครับในช่วงเวลา บ่ายถึงช่วงค่ำนะครับ
ช่วงนี้เวลาเราขับรถขึ้นไปกรุงเทพเนี่ยนะคะเส้นทางระหว่างนครกับสุราษฎร์นี่มันค่อนข้างจะไกลกันนะคะคุณชานุพงษ์ใช่ไหมไกลกัน ไกลกันไหมคะ
ครับมัน ระหว่างอำเภอทุ่งใหญ่กับเวียงสะมันก็ไม่ไกลกันมากนักนะแต่ถ้าเรานับตั้งแต่ตัวเมืองไปถึงตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยตัวเมืองนครศรีธรรมราชไปถึงตัวเมืองสุราษฎร์ธานีก็ใช้เวลา
ไม่ไกล
เกือบเกือบจะชั่วโมงหนึ่งครับประมาณนั้นใช่ครับ
เกือบ เหรอคะ ทำไมดิฉันขับรถิไปบางทีเกือบ2 ชั่วโมงนะคะคุณชานุพงษ์บางทีชั่วโมงกว่า
แต่ถ้าเราว่งทาง ครับ ไม่แน่ใจว่าคุณสุวรรดีไปเส้นทางไหนครับจะมีเส้นทางถนนเอเชีย
ๆเอเชียอย่างเดียวเลยค่ะ
กับเส้นทาง อ๋อครับน่าจะไป
ค่ะ ผ่านทุ่งสงอะค่ะ
มันจะมีช่วงก่อสร้างเป็นบางช่วงด้วยครับใช่ครับ
เออ อะฮะผ่านทุ่งสงจะใช้เส้นทางนั้นใช่ไหมคะจะติด
ใช่ใช่น่าไปติดช่วงนั้นครับ
ยังไงเวลาที่ขับรถคุณเสือเย็นถ้าเกิดขับรถลงมานะคะยังไงก็อ๋อในเมืองครับโอเคเพิ่งไปร่วมกิจกรรมกับทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ในตัว
ครับ
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชมาเดี๋ยวนี้คนก็มีความหลากหลายนะคะหมายถึงว่าพ่อค้าแม่ขายที่เขาไปทำกิจกรรมไปค้าขายอะไรเงี้ย จะมีขนมมีอะไรแปลกๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะไว้วันหลังดิฉันค่อยถามแม่ค้าเพราะว่าวันนั้นที่ไปเนี่ยรีบไปแล้วก็รีบกลับก็เลยได้อยู่นครแป๊บเดียวคืนเดียวค่ะคุณจานุพงศ์
ครับก็ไปในพื้นที่อำเภอเมืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ที่ไปทำกิจกรรมรณรงค์
ที่ไป จัดกิจกรรมครับครับ ครับ
สถานที่
นครอำเภอเมืองก็ คนค่อนข้างเยอะครับก็ไม่น้อยหน้ากว่าอำเภอหาดใหญ่เลยครับก็รถก็เริ่มติดแล้วบ้างครับในบางพื้นที่เนื่องจากมันก็เป็น
ค่ะ เมืองใหญ่
เมืองขนาดใหญ่
อืม
ใช่ใช่เหมือนกันครับก็ไม่ก็ได้กับอำเภอหาดใหญ่เราด้วยครับก็มีรถมีอะไรนักท่องเที่ยวมาเลเซียบางทีก็ไปเที่ยวถึง
ค่ะ ถนน อืม
นครศรีธรรมราชด้วยครับ
อืม ค่ะ โอเคขอบคุณนะคะคุณเสือเย็นโอเคงั้นเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับสำหรับรายงานอุณหภูมิสูงสุดนะครับบริเวณภาคใต้เมื่อวานนี้เนี่ยวัดได้ เท่ากัน2สถานีนะครับที่แรกก็คือที่อำเภอที่ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอีกที่นึงก็คือที่ตำบลบางจาก อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชวัดได้เท่ากันก็คือ 34.4 องศาเซลเซียสนะครับเป็นอุณหภูมิที่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ก็ยังไม่ได้มี การรายงานอากาศร้อนเข้ามานะครับเมื่อวานนี้ในโซนพื้นที่ภาคใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาคใต้ฝั่ง
เท่าไหร่อืม ค่ะ
อันดามันรวมถึงทางด้านฝั่งอ่าวไทยด้วยนะครับอุณหภูมิก็ถือว่ายังไม่สูงเนื่องจากมีฝนปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
เอาสำหรับรายงานอุณหภูมิต่ำสุดนะครับบริเวณภาคใต้นะครับเช้าวันนี้ ก็จะไปอยู่ที่ตำบลหนองพลับนะครับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ 22.4 องศาเซลเซียสนะครับเป็นอุณหภูมิที่ ต่ำที่สุดเช้าวันนี้นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ปิดท้ายปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
สำหรับรายงานปริมาณน้ำฝนนะครับจากการตรวจวัดโดยสถานีอุตุนิยมวิทยานะครับในพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีการวัดฝนตั้งแต่ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าของวันนี้นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยถือว่ามีเกณฑ์กระจายของกลุ่มฝนเนี่ยค่อนข้างเยอะดีนะครับมีตกเกือบทุกจังหวัดนะครับในพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกนะครับซึ่งปริมาณฝนส่วนใหญ่เนี่ยยังคงอยู่ในเกณฑ์ฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีรายงานฝนปานกลาง เข้ามาแค่สถานีเดียวนะครับก็คือที่อำเภอเมืองจังหวัด
เข้ามาด้วย
ประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชุมพรนะครับซึ่งมีที่ตั้ง2สถานีด้วยกันนะครับที่แรกคือที่อำเภอเมืองจังหวัด ชุมพรนะครับวัดได้ 40.8 มิลลิเมตรนะครับอีกสถานีหนึ่งก็คือที่อำเภอสวีนะครับก็วัดได้
อือฮึ สวี ค่ะ
46.8 มิลลิเมตรก็เป็นฝนตกหนักแล้วก็เป็นฝนที่ตก
หนักมาก
มากสุดวันนี้ด้วยนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะโอเค ทิ้งท้ายวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเราเป็นยังไงบ้างคะคุณชนุพงศ์คะ
ครับสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับถ้าเกิดเป็นทางด้านฝั่งอ่าวไทยนะครับคลื่นลมก็ยังคงอยู่ ในเกณฑ์ 1-2 เมตรนะครับถ้าหากฝั่งออกไปนะครับก็ถือว่ายังคงทำการเดินเรือ ทำการประมงได้ตามปกตินะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งอันดามันเนี่ยตั้งแต่หน้าชายฝั่งจังหวัดพังงาขึ้นไปนะครับคลื่นลมก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ในเกณฑ์กำลัง ปานกลางถึงค่อนข้างแรงก็คืออยู่ในเกณฑ์ความสูงของคลื่นเนี่ยสูงได้ประมาณ2เมตรนะครับส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปเนี่ยคลื่นจะสูงได้ 1-2 เมตรนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็เป็น หน้ามรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นมานะครับโดยเฉพาะทางด้านฝั่งอันดามันก็จะมีเรื่องของฝนที่ค่อนข้างจะตกหนักตกเยอะนะครับแล้วก็มี ลักษณะคลื่นลมก็ค่อนข้างจะสูงขึ้นมาด้วยนะครับยังไงพี่น้องชาวเรือชาวประมงทางด้านฝั่งอันดามันต้องเพิ่มความระมัดระวังการเดินเรือไว้ด้วยนะส่วนฝั่งอ่าวไทยเนี่ยถือว่า คลื่นลมยังไม่ได้สูงมากนักนะครับแต่ยังไงต้องหลีกเลี่ยงการเดินเรือผ่าน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีวันนี้นะคะ รายงานสดโดยคุณชานุพงษ์พจนไกรนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะ หวังว่าคนฟังที่ฟังแล้วก็ชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ เราจะกลับมาติดตามรับฟังใหม่ในวันต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณชานุพงษ์มาก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ผมนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราในเช้าวันนี้นะคะ และนี่เป็นรายงานพยากรณ์อากาศที่ออกอากาศสด FM 107.75 MHz หาดใหญ่ รวมถึงเราออนไลน์นะคะ indy.onair.1 ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
สนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
Listen live on indy.onair.1.
Indy FM, the radio professional.